ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แม้คำวินิจฉัยนะครับเรื่องหุ้นสื่อของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นคุณกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสแบบบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะกลับเข้าไปเป็นสสได้ทำหน้าที่ในสภาและได้รับเงินเดือนย้อนหลังรวมทั้งโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านรวมถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับในการตัดสินเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับเรื่องของหุ้น ITV ทุกคนก็ได้ทราบอยู่แล้วว่านะครับ ITV ไม่ใช่เป็นสื่อทำให้คุณพิธาหลุดนะครับจากข้อหาที่ว่าถือหุ้นสื่อแน่นอนครับว่าตรงคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับสำหรับนะครับมันเป็นคุณกับสำหรับคุณพิธาแต่ก็ยังมีประเด็นที่บอกว่าเรื่องของว่าคุณพิธาเองเนี่ยนะครับทางศาลได้มีการวินิจฉัยเอาไว้ว่า เรื่องของการที่ถือครองหุ้นนะครับเนี่ยเป็นของคุณพิธาก็คือถือในนามของคุณพิธาซึ่งคุณพิธาชี้แจงว่าเป็นถือในนามมรดกแล้วซึ่งก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้นะครับการที่บอกว่าถือเนี่ยเป็นของคุณพิธาเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าคุณพิธามีการยื่นปปชว่ายังไงมีการยื่นปปชเป็นข้อมูลเท็จหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับถ้าเราติดตามข่าวที่ผ่านมาคุณพิธาก็พูดนะครับแล้วก็บอกว่ามีการยื่นนะครับเรื่องของหุ้นเนี่ยนะครับเรื่องของหุ้น ITV เนี่ยให้กับปปชนะครับตั้งแต่ปี 62 แล้วนะครับตั้งแต่ตัวเองที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยแต่มีการยื่นตอนปี 62 แล้วก็มาอีกยื่นอีกช่วงหนึ่งที่ยื่นเพิ่มเติมเนี่ยเรื่องนี้ก็ว่ากันไปว่าจะมีการแต่ที่แน่ๆนะครับคำวินิจฉัยของศาลตรงเนี้ยก็มีผลผูกพัน จากทุกองค์กรอย่างที่ ทุกคนทราบที่สำคัญก็คือว่ามันก็มีคดีต่อเนื่องเนื่องจากว่าคนที่ไปร้องคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาเองเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการฟ้องร้องกลับไม่ว่าจะเป็นคุณเรืองไกรหรือทางกกต.หรือใครก็แล้วแต่นะครับก็ยังมีเรื่องของที่ทนายอั๋นไปยื่นเรื่องร้องของคุณเรืองไกรที่ใช้เอกสารเท็จอีกในเรื่องของคุณ ทนายรัชพลนะครับที่ไปยื่นนะครับดำเนินคดีกับที่สถานีตำรวจทุ่งสองห้องเนี่ยเกี่ยวกับคุณคริมกับคุณเรืองไกรเรื่องของการใช้เอกสารต่างๆอันนี้ก็เป็นคดีที่ว่ากันมาแต่ที่สำคัญนะครับหลายๆคนมองวันที่ 31 มกราคม 2567 นี้นะครับ31 มกราเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยก็คือมีการวินิจฉัยคดีเรื่องของที่คุณธีรยุทธ์นะครับธีรยุทธ์เนี่ยเป็นอดีตของทนายฟาร์มของพุทธอิสระเนี่ยไปร้องไว้เรื่องของการมาตรา 112 แต่ในคำร้องของวันที่ 31อ่ะคือร้องให้หยุดการกระทำซึ่งแน่นอนครับว่าวันที่ 31เนี่ยทุกคนก็บอกว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ถึงขั้นยุบพรรคไม่ถึงขั้นไอ้นี่อยู่แล้วแต่ปัญหามันก็คือว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 31 นี่แหละครับจะเป็นนะครับตัวชี้วัดหรือเป็นตัวปัญหาหรือเปล่านะครับที่จะทำให้นะมันมีคดีต่อไปอีกหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลแล้วมันสามารถไปต่อได้ตรงไหนหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันวันที่ 31 ว่าคุณพิธาเองนะครับจะรอดเรื่องนี้หรือเปล่านะครับจะรอดเรื่องนี้หรือเปล่าหรือจะมีอะไรต่อหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆวันที่ 31เนี่ยยังไงก็ไม่ถึงกับยุบพรรคเพราะคำร้องเพียงแค่ให้หยุดนะครับการ หยุดการกระทำเฉยๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่าทุกคนนะครับอยาก รู้คำวินิจฉัยของศาลเพราะว่าวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยศาลได้วางบรรทัดฐานในการวินิจฉัยเรื่องของหุ้นสื่อเอาไว้เนี่ยชัดเจนและเอาไว้อย่างเรียกว่าเนียบเลยนะครับเพราะฉะนั้น คำวินิจฉัยวันที่ 31 เนี่ยมันก็จะต้องมีการวางมาตรฐานและบรรทัดฐานอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยที่เป็น พรรคการเมืองเนี่ยไปหาเสียงเรื่อง112นะครับเรื่องไปหาเสียงแล้วก็เป็นการแก้ไขกฎหมายเนี่ยนะมันสามารถทำได้ขนาดไหนอะไรยังไงเพราะอย่างที่หลายๆคนก็มองว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายสูงสุดเนี่ยยังสามารถแก้ไขนะครับแก้ไขได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ และนะครับกฎหมาย112เนี่ยมันเป็นกฎหมายลูกนะครับกฎหมายลูกเนี่ยมันก็น่าจะแก้ไขได้อะไรได้อันนี้เป็นการวิเคราะห์ก็ต้องรอดูนะครับแม้คำวินิจฉัยเรื่องหุ้นสื่อนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาจะเป็นคุณกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลสามารถกลับเข้าไปเป็นสสนะครับทำหน้าที่ในสภาและได้รับเงินเดือนย้อนหลังรวมถึงโอกาสจะได้กลับนะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านรวมถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่แม้เส้นทางการเมืองยังต้องรอแต่เมื่อเส้นทางการเมืองยังต้องรอรุ้นเหนื่อยอีกหลายยกโดยเฉพาะคดียุบพรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคม 67 คดีล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ซึ่งผู้ถูกร้องที่1เนี่ยคือพิธาและผู้ถูกร้องที่2คือพรรคก้าวไกลโดยเสนอนโยบายหาเสียงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยมีผู้ร้องก็คือธีรยุทธ์สุวรรณเกตอดีตทนายความพุทธอิสระเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดการกระทำขณะที่พิธาและพรรคก้าวไกลก็ยืนยันในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายรวมถึงเจตนาและการกระทำไม่ได้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด แต่เมื่อดูเนื้อหาและไส้ในการหาเสียงของพรรคก้าวไกลถือว่าสุ่มเสี่ยงขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่ระบุว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดละเมิดมิได้ผู้ใดจะฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้ขณะที่นโยบายหาเสียงแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลที่มีเนื้อหาลดทอนสถานะของกษัตริย์เหลือความเป็นคนธรรมดาและเปิดช่องให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ส่งผลให้มีการละเมิดประมุขแห่งรัฐได้ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีการวางหลักการในเรื่องของมาตรา 112 ผ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 29 28 ถึง 29 ครับทับ 2555 มีสาระว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่สักการะที่ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้จะกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดก็มิได้ และด้วยพระเกียรติคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศและรักษาคุณลักษณะ ประการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงมีความชอบธรรมที่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์อันหนึ่งมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่กำหนดลักษณะความผิดเป็นพิเศษเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งการกระทำความผิดดังกล่าวย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐเพราะพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาตราดังกล่าวจึงเป็นบทบัญญัติเพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐเพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน ซึ่งหาก สุดท้ายศาลวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและสั่งให้พิธาและพรรคก้าวไกลหยุดการกระทำถือเป็นสารตั้งต้นอย่างน้อย2ประการนำไปสู่การยุบพรรคและการตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตดังที่มีคนกลุ่มต้านออกมาส่งเสียงปริศนาอดเปรี้ยวไว้กลิ่นหวานนะครับประการแรกก็คือกกต.เป็นผู้ร้องสามารถยื่นเรื่องให้กกต.ยุบพรรคก้าวไกลต่อศาลรัฐธรรมนูญตามพรบประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1กระทำการลบล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญวงเล็บ 2กระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างเช่นพรรคไทยรักษาชาติ ถูกสั่งยุบพรรคตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 มาแล้ว ประการที่ 2 อาจจะมีการยื่นให้มีการตรวจสอบพิธาและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลกระทำการขัดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้อ 5 ที่ระบุว่าต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและข้อที่ 6 ต้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์โดยยื่นต่อปปช.เพื่อให้ศาลฎีกาตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตแก่นะครับอย่างเช่นช่อพรรณิกาอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่กรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันมาแล้วอันนี้คือข้อมูลที่หลายๆคนวิเคราะห์กันนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีการวิเคราะห์เอาไว้2มุมนะครับมุมแรกก็คือที่มีการวิเคราะห์ของนักกฎหมายต่างๆเนี่ยบอกว่า การแก้ไขนะครับการเสนอแก้ไขมาตรา112เนี่ยนะครับการเสนอแก้ไขมาตรา112เนี่ยมันไม่น่าจะผิดกฎหมายเพราะว่ามาตรา112ก็เป็นกฎหมายนะครับที่นะครับสามารถเสนอแก้ไขได้แล้วเพราะรัฐธรรมนูญ นี้คือกฎหมายสูงสุดถูกต้องไหมยังสามารถที่จะทำการแก้ไขได้แล้วกฎหมายลูกอย่างมาตรา112เนี่ยมันก็น่าจะมีการเสนอแก้ไขได้และมาตรา112เองก็เคยถูกแก้ไขมาแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้มันเป็นการล้มล้างการเสนอเนี่ยมันเป็นการล้มล้างการปกครอง ก็แสดงว่าที่ผ่านมามีการแก้ไขเนี่ยมันก็เป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าหรือว่ามีเนื้อหาอะไรไส้ในอะไรหรือเปล่าที่มีการเอาไปร้องซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเราดูตามกฎหมายมันก็จะออกมาเป็น2ประเด็นนี้นะครับประเด็นก็หนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่าเอ๊ะ การที่มาเสนอแก้ไขเนี่ยแล้วก็การที่ไปพูดไปอะไรเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับการกระทำของพรรคก้าวไกลกับการกระทำของบุคคลนะครับที่โดนคดี112เนี่ยมันเป็นการกระทำที่แยกและแตกต่างกันนะครับที่แยกและแตกต่างกันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เราสามารถที่จะฟังข้อมูลแล้วเราก็วิเคราะห์ตามข้อมูลที่เรารับทราบได้แต่สุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ตัดสินว่าคดีนี้เป็นไงอย่างที่บอกว่าวันที่31ยังไงก็แล้วแต่มันไม่ถึงกับการยุบพรรคอย่างแน่นอน แต่มันจะเป็นศาลตั้งต้นต่อไปหรือเปล่าเหมือนกับคดีของศักดิ์สยามถูกต้องไหมฮะ คดีของศักดิ์สยามเนี่ยเมื่อศาล วินิจฉัยออกมาแล้ว ตัดสินออกมาแล้วนะครับก็มีคดีที่จะตามมาอีกอยู่หลายตอนนี้นะครับมีอยู่หลายเลยถึงแม้กระทั่งอาจจะการไปยุบพรรคภูมิใจไทยเพราะอย่างกับที่ร้องเห็นแบบว่าร้องคุณศักดิ์สยามเรื่องของการถือครองหุ้นนะครับถึงแต่ครองหุ้นเรื่องของความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามแต่สุดท้ายมันสามารถอาจจะรามไปถึงการยุบพรรคภูมิใจไทยได้ก็เหมือนกันว่าวันที่31นี้นะครับคำตัดสินหรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาก็อาจจะเป็นศาลตั้งต้นนะครับที่นำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลได้หรือเปล่าเหมือนกับที่เป็นของคุณศักดิ์สยามหรือเปล่านะครับที่รามไปถึงการยุบพรรคภูมิใจไทยตอนนี้อยู่นะครับที่จะมีการร้องเรียนกันอยู่อะไรกันอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สถานการณ์การเมืองโอ้โหเรียกว่าร้อนแรงเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของนักร้องที่เราทราบมานะครับคุณศรีสุวรรณจู่ๆโดนดำเนินคดีนะครับเรื่องของการไปรับเงินนะครับเรียกรับเงินก็ต้องว่ากันไปตามนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ